สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้มาผัดดอกหอมกันนะคะ ผัดดอกหอมใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป เพื่อเราเจียวจะได้หอมนะคะ เมื่อเราเจียวกระเทียมจนเหลืองนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปผัด ดอกหอมนี่เป็น เป็นอะไรที่ คนในครอบครัวชอบมากๆนะคะสำหรับการผัดดอกหอม ถ้าผัดดอกหอมใส่ เห็ดหูหนู ยิ่งดีนะคะ ตอนนี้เราก็เจียวเจียวมันเจียว หมูสามชั้นนะคะ เพื่อผัดให้เขา มันยุบยุบนะคะ จะอร่อยมาก เราก็จะใส่หอมนะคะ ดอกหอมนะคะนี่ค่ะ ดอกหอมเราก็ล้างน้ำหลายๆน้ำนะคะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกเองนะคะ เราก็จะใส่ลงไป ป้าล่างพยอมจะทำกับข้าว มื้อต่อมื้อนะคะ จะมีช่วงเช้ากับกลางวันนี้จะเป็น เป็นมื้อเดียวกัน คือเป็น เป็นอาหารชนิดเดียวกัน แต่ถ้าอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็ จะเป็น กับข้าวที่ อันนี้ป้าล่างพยอมจะใส่ มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปหน่อยนึง ดอกหอมนี่เห็นไฟก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ ช้อนเล็กๆนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเพื่อปรับปรุงรสเขานะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดดอกหอมใส่หมูสามชั้น ใส่มะเขือเทศลงปนไปด้วยนะคะ เพื่อ เพิ่มคุณค่าอาหารนะคะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ ยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ